มติที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติรับหลักการร่างกฎหมายนิรโทษกรรม 3 ฉบับค่ะ โดยตีตกไป 2 ร่างก็คือร่างของพรรคสีส้มและร่างของภาคประชาชน มีการตั้งกรรมาธิการ 32 คน แปรยติภายใน 15 วันค่ะ ซึ่งก็จะพิจารณาร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นร่างหลัก ขณะที่ณัฐพงษ์ผู้นำฝ่ายค้านรู้สึกผิดหวังที่สภาตีตกไป 2 ร่าง แต่ก็จะขอต่อสู้ในชั้นกรรมาธิการค่ะ โดยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เป็นการพิจารณาต่อในร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม 5 ฉบับก่อนที่จะลงมติวาระแรก โดยมีทั้งร่างที่เสนอโดยพรรคการเมืองและภาคประชาชน มีเนื้อหาสาระสำคัญของการอภิปรายที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ถึงข้อจำกัดในการนิรโทษกรรม คดีตามมาตรา 112 ซึ่งกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญต่อท่าทีของหลายพรรคการเมืองค่ะ แต่ที่ประชุมก็เปิดอภิปรายจนสามารถปิดการประชุมได้ จากนั้นที่ประชุมลงมติทีละร่าง เริ่มจากร่างที่ 1 ร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขพศที่นายวิชัยสุดสวัสดิ์สสชุมพรพรรครวมไทยสร้างชาติกับคณะเป็นผู้เสนอ มีมติรับหลักการเห็นด้วย 299 เสียง ไม่เห็นด้วย 0 งดออกเสียง 172 เสียง ไม่ลงคะแนนเสียง 1 เสียงค่ะ 2 ร่างพระราชบัญญัติเสริมสร้างสังคมสันติสุขพศที่นายปรีดาบุญเพลิงสสบัญชีรายชื่อพรรคครูไทยเพื่อประชาชนกับคณะเป็นผู้เสนอ ที่ประชุมมีมติรับหลักการเห็นด้วย 311 เสียง ไม่เห็นด้วย 0 งดออกเสียง 158 เสียง ไม่ลงคะแนน 1 เสียงค่ะ 3 ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองพศที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเมื่อครั้งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับคณะเป็นผู้เสนอที่ประชุมมีมติไม่รับหลักการเห็นด้วย 147 เสียง ไม่เห็นด้วย 319 เสียง งดออกเสียง 6 เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง 1 เสียงค่ะ ร่างที่ 4 เป็นร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนพศที่นางสาวพูนสุขสุขเจริญกับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน 36,732 คนเป็นผู้เสนอที่ประชุมมีมติไม่รับหลักการเห็นด้วย 149 เสียง ไม่เห็นด้วย 306 เสียง งดออกเสียง 20 เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง 0 เสียงค่ะ ส่วนร่างสุดท้ายร่างที่ 5 ร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสันติสุขพศที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับคณะเป็นผู้เสนอที่ประชุมมีมติรับหลักการเห็นด้วย 311 เสียง ไม่เห็นด้วย 3 เสียง งดออกเสียง 147 เสียงค่ะและที่ประชุมนะคะก็ได้มีการตั้งกรรมาธิการทั้งหมด 32 คนแปรยติภายใน 15 วันโดยยึดร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นร่างหลักค่ะขณะเดียวกันนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและผู้นำฝ่ายค้านก็ได้แถลงข่าวภายหลังการลงมติโดยรู้สึกผิดหวังที่สภาตีตก 2 ฉบับคือร่างของภาคประชาชนและของพรรคประชาชน แม้ว่าหลายฝ่ายรวมถึงประชาชนที่ร่วมลงชื่อจะรู้สึกผิดหวังหรือโกรธกับผลการลงมติ แต่ขอยืนยันว่าพรรคประชาชนจะไม่ละทิ้งความหวัง และจะเดินหน้าต่อสู้ในชั้นกรรมาธิการต่อไปสำหรับประเด็นทางการเมืองในช่วงนี้นายณัฐพงษ์มองว่าอนาคตของกฎหมายยังไม่แน่นอน อาจผ่านวาระ3หรืออาจยุบสภาก่อนก็ได้ ซึ่งหากร่างสุดท้าย ร่างนิรโทษกรรมที่ผ่าน กลับมีเนื้อหาที่เลือกปฏิบัติพรรคประชาชนก็จะไม่เห็นชอบอย่างแน่นอนค่ะส่วนทางด้านนายยิ่งชีพ อัชฌานนท์ผู้จัดการไอลอและในฐานะผู้เสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมจากภาคประชาชนกล่าวว่าหากสภาจะยืนยันร่างนิรโทษกรรมทั้ง3ฉบับโดยกีดกันคนบางส่วนไม่ให้ได้รับการนิรโทษกรรมเลยหรือเปิดช่องให้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่หลายคนเข้าใจว่าในวันนี้ขอเรียกร้องว่าไม่ได้รวมถึงขอให้คัดค้านนิรโทษกรรมของการใช้อำนาจเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งไม่เกี่ยวข้องหรือแสดงออกทางการเมืองเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบของเจ้าหน้าที่เรื่องนี้ภาคประชาชนขอคัดค้านหากในวาระที่2ไม่มีการปรับปรุงแก้ไขก็เชื่อว่าจะไม่ประสบผลสำเร็จหรือสร้างสังคมสันติสุขสร้างความสมานฉันท์ปรองดองได้ดังนั้นจึงขอคัดค้านการออกกฎหมายนิรโทษกรรมแบบเลือกปฏิบัติค่ะ